สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ผมสุชาตินะครับ วันนี้ก็นำเอาสาระความรู้ดีๆนะครับ มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ เช่นเคยนะครับ ยุคนี้นะครับ ยุคโควิดนะครับ ใครๆก็เครียดถูกไหมครับ เพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดีนะครับ บางคนเครียดมากๆนะครับ ไปฆ่าตัวตายนะครับ บางคนนะครับเครียดน้อยนะครับ ก็ทุกข์นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราต้องพยายามนะครับ อาอย่าให้นะครับตัวเราเองเครียดนะครับ เพราะว่าความเครียดนี่อันตรายมากนะครับ คนที่มีความเครียดนะครับมากๆนะครับ ก็จะมีอายุสั้นนะครับ ร่างกายของเรานะครับจะสู้ไม่ไหวนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับมันมีวิธีนะครับสำหรับที่จะทำให้เราไม่เครียดนะครับ นั่นก็คือหนึ่งนะครับ พักผ่อนให้เพียงพอนะครับ อย่างน้อยวันละ แปด ชั่วโมงนะครับสองนะครับคือทานอาหารให้ครบห้าหมู่สามนะครับก็คือออกกำลังกายสม่ำเสมอนะครับ แล้วก็ข้อที่สี่ลองดูครับนั่งสมาธินะครับ ส่วนผมนะครับตอนนี้นะครับมีนะครับผลิตภัณฑ์ตัวใหม่เอี่ยมเลยนะครับ ล่าสุดเลยนะครับ นี่นะครับคือ N Out นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ Nutrilite นะครับ ซึ่งนะครับค้นคว้านะครับออกมานะครับ กว่าจะได้มานี่ยากเย็นนะครับนะครับ มาในรูปแบบของขวดนะครับ สีม่วงนะครับ สวยงาม ดื่มวันละนะครับหนึ่งครั้งก่อนนอนนะครับสำหรับ N Out นะครับก็มีส่วนประกอบนะครับสำคัญเลยนะครับ นั่นก็คือสาร L-theanine นะครับ สารนี้นะครับร่างกายเราผลิตไม่ได้นะครับ เราต้องนะครับทานเสริมเข้าไปนะครับ แต่มันมีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ สาร L-theanine นะครับผลิตจากใบชาเขียวนะครับ ซึ่งนะครับปลูกนะครับในที่นะครับร่มๆแดดลำไรลำไรนะครับ และใช้ยอดใบอ่อนนะครับ สกัดออกมานะครับ เพราะฉะนั้นต้องใช้ใบอ่อนยอดใบอ่อนจำนวนมากๆเลยนะครับ ถึงจะสกัดออกมาได้จำนวนที่เพียงพอนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีนะครับผลไม้นะครับ สกัดแบบเข้มข้นนะครับ นั่นก็คือแอปเปิลพุทรานะครับ พวกนี้นะครับก็จะให้สารอาหารนะครับ แก่เรานะครับช่วยคลายเครียดได้นะครับ และยังมีนะครับส่วนผสมของคอลลาเจนนะครับ ซึ่งทำให้ท่านนะครับผิวดีนะครับ ผิวสวยนะครับ ลดฝ้ากระจุดด่างดำได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับท่านซื้อหนึ่งขวดนะครับ ประโยชน์มากมายนะครับ ท่านสามารถที่จะสั่งสินค้านะครับ จากผมได้เลยนะครับ ผมยินดีบริการและแนะนำนะครับสำหรับคลิปหน้าท่านใดสนใจนะครับ เรื่องอะไรนะครับเเขียนมานะครับใต้คอมเมนต์นะครับ ผมจะไม่หาไปหานะครับ แล้วก็มาอ่านให้ท่านฟังนะครับ พบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอบพระคุณมาก สวัสดีครับ